สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้สวัสดีครับ
ผมกสินันท์ครับอาจารย์ครับพอดีวันนี้มีโอกาสดีได้พบอาจารย์นะครับก็พอดีมีปัญหาอยากจะปรึกษาอาจารย์นะครับ
อ๋อครับ อ่าฮะครับผม
พอดีรถผมอะครับอาจารย์ครับมันสีครับมันบวมอะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับอาจารย์ครับ
อืมลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเป็นไปได้อยู่สองประเด็นนะครับนะครับผม
อืม
ประเด็นแรกเลยเนี่ยอาจจะเกิดจากขบวนการทำสีที่ไม่ถูกต้องตามขั้นตอน หรืออีกประเด็นเนี่ยนะครับอาจจะเกิดจากสนิมที่เกิดขึ้นภายในที่เกิดจากความชื้นภายในอากาศก็ดีนะครับแล้วก็การเสื่อมสภาพของสารเคลือบกันสนิมเนี่ยนะครับผม
อืม ครับ อืม ครับผมอืมแล้วทีนี้เราจะมีวิธีการตรวจสอบหรือว่าแก้ไขยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อการแก้ไขนั้นไม่ยากเลยครับผมแล้วก็วันนี้พอดีเลยผมกำลังจะแนะนำลูกศิษย์
ครับ ผม โอ้โฮโชคดีครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา
อ๋อ
รถที่เกิดสนิมเกิดขึ้น
ครับผมอืม
นะครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างนี้เอ่อ มีมีวิธีการขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับขั้นตอนที่จะเตรียมการเนี่ยนะครับ
ครับผม
โดยรวมแล้วเนี่ยเราจะแบ่งกันเป็นประมาณสามเรื่องด้วยกัน
อ๋อครับผม
เรื่องแรกเราต้องดูก่อนนะครับว่า ขนาดของสีที่บวมเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเกิดจากสนิมเนี่ยมันมีบริเวณกว้างแค่ไหนนั่นคือหาขนาด
อืม อ๋อครับผม
ของสนิมก่อนนะครับอันที่สองก็คือเราจะต้องพยายามที่จะ เคาะขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ
อืม
มาติดตรงที่มันเป็นสนิมเนี่ยนะครับส่วนที่สามก็คือ ยึดติดชิ้นงานที่เราเคาะขึ้นรูปใหม่ไปแทนที่สนิมตรงนั้น นะครับ
โอ้โฮครับผมอาจารย์แหมผมชักเริ่มสนใจแล้วอาจารย์เดี๋ยวผม
ครับ
เราทำกันเลยได้ไหมครับอาจารย์ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับผม
อ้าว
ขั้นตอนแรกเนี่ย
อ๋อครับผม
เราคงจะต้องไปดูกันก่อนนะครับว่าเครื่องมือและอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะต้องนำมาใช้
ครับ อ๋อครับผมครับ
เดี๋ยวตามมาเลยแล้วกันนะครับผมเชิญครับ
แหมผมชักเริ่มสนใจครับผม
เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมเคาะปะผุรถยนต์ก็มีดังนี้ ถุงมือผ้า มักใช้สวมป้องกันขณะปฏิบัติงานเคาะ เชื่อม การตัด หรือการสกัดเหล็ก ถุงมือหนัง ใช้สวมป้องกันขณะปฏิบัติงานเชื่อมไฟฟ้า หรือการเชื่อมแก๊ส การเจียระไน แว่นตานิรภัยแบบใส ใช้สำหรับใส่ป้องกันในตาขณะปฏิบัติงานเจีย สกัดเหล็ก งานเคาะ ตกแต่ง หรือสเก็ตภาพต่างๆได้ ผ้า ส่วนใหญ่จะมีการนำไปใช้สามลักษณะด้วยกันคือ ผ้าสำหรับนำไปใช้ซับน้ำ และคลุมชิ้นส่วนอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน ใช้ร่วมกับการปฏิบัติงานเคาะไล่บวม เพื่อให้ชิ้นงานโลหะหดตัว และผ้าสำหรับนำไปใช้เช็ดมือทำความสะอาดสำหรับช่าง ค้อนเคาะ สำหรับใช้ร่วมกับเหล็กรองเคาะ ในการขึ้นรูปตัวถังรถที่ยุบลักษณะต่างๆ ให้เรียบเหมือนเดิม พร้อมทั้งเคาะแผ่นโลหะให้เป็นรูปต่างๆได้แก่ ค้อนหน้าเรียบแบน ใช้ในการเคาะเก็บบวมหรือเก็บเรียบ ค้อนหน้านูน เหมาะสำหรับงานเคาะทั่วไป แต่สามารถนำไปใช้ในการเคาะจิก เพื่อเก็บบวมหรือเก็บเรียบได้ แต่เป็นลักษณะการลงไม่เต็มหน้า คือจุดใดจุดหนึ่งที่ลงค้อนจะต้องสัมผัสแค่รัศมีความโค้งของหน้าค้อนเท่านั้น ส่วนบริเวณปลายแบนบาง มักใช้สำหรับงานจิกตามร่อง สัน หรือตามมุมต่างๆ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เป็นการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้ ทำมีข้อดีก็คือ สามารถนำไปใช้เชื่อมเหล็กที่มีความหนาได้ โดยไม่ทำให้ปลั๊กเกิดความร้อนเหมือนกับเครื่องเชื่อมประเภทอื่นๆ เหล็กขีด ใช้สำหรับขีดเส้น หรือทำเครื่องหมายบนโลหะแผ่น ตะไบแบบต่างๆ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขัดถูโลหะ เพื่อตกแต่งหรือลบขอบคมชิ้นงานและรอยเชื่อมโลหะ สามารถแบ่งได้หลายๆลักษณะได้แก่ ตะไบโค้ง เหมาะสำหรับนำไปใช้ในการขัดสีโป๊พลาสติก หรืองานโป๊ตะกั่ว เนื่องจากคมไม่แข็งพอ จึงไม่เหมาะสมที่จะนำไปขัดกับพื้นผิวโลหะ ตะไบหน้าหยาบ ลักษณะของฟันจะหยาบมาก เหมาะสำหรับนำไปตกแต่งรอยแผล รอยตัด รอยต่อ ให้มีความเรียบและสม่ำเสมอ ตะไบหน้าละเอียด เหมาะสำหรับนำไปแต่งผิวงานให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น หินเจียระไนแบบมือถือ การใช้งานขึ้นอยู่กับลักษณะของใบที่ใช้ หากเป็นใบหินเจีย ใช้สำหรับขัดแต่งรอยเชื่อมได้ดี แต่หากเป็นใบสกอตไบรท์ ลูกบล็อก หรือลูกขัด ก็เหมาะสำหรับขัดลอกสีเก่าออก หรืองานสีโป๊ สกัด เหมาะที่สุดสำหรับใช้ในงานเคาะ ควรมีลักษณะปากทู่ รัศมีไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตร ชุดคีมจับแบบต่างๆ เป็นเครื่องมือที่ใช้บีบและจับยึดโลหะสองชิ้นให้ติดกัน เพื่อความสะดวกในการเชื่อมโลหะและเคาะตกแต่งชิ้นงาน แบ่งออกเป็นหลายลักษณะด้วยกัน ได้แก่ คีมล็อกปากซีแคลมป์ ซึ่งจะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ คีมปากโค้ง เหมาะสำหรับจัดงานที่มีรูปร่างเป็นวงกลม แปรงลวด ใช้สำหรับขัดรอยเชื่อม รอยต่อ ทำความสะอาดชิ้นงานหลังจากการเชื่อม กรรไกรตัดโลหะแผ่น เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตัดโลหะแผ่นบาง โดยจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือกรรไกรสำหรับผู้ถนัดมือซ้าย และถนัดมือขวา เหล็กรองเคาะ ใช้สำหรับรองรับหัวค้อนในการเคาะโลหะขึ้นรูป ซึ่งมีหลายรูปแบบด้วยกัน การนำไปใช้ขึ้นอยู่ลักษณะของการใช้งาน แท่นรองเคาะขึ้นรูป สมัยก่อนเรียกว่าทั่ง จะเป็นลักษณะของแท่งเหล็กไอบีม แท่นเหล็กรางรถไฟ หรือแท่นหมอนรถไฟ เหมาะสำหรับนำไปพับขอบพับมุมของเหล็ก ส่วนแท่นไม้ก็เหมาะสำหรับไปใช้ในการเคาะนำสันหรือเคาะนำร่องต่างๆ เหล็กขูดสี ใช้สำหรับการขูดลอกสีต่างๆ ชุดประแจบล็อก เป็นเครื่องมือสำหรับงานทั่วไป เกี่ยวกับการถอดประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เครื่องยิงรีเวตแบบใช้มือเหนี่ยวด้าม ใช้สำหรับยึดชิ้นงานด้วยหมุดย้ำ ชุดเชื่อมแก๊สอะซิทิลีน ประกอบด้วยถังแก๊สอะซิทิลีน ถังแก๊สออกซิเจน และด้ามเชื่อมแก๊ส โดยมีเกจด้านในใช้สำหรับวัดความดันภายในถังแก๊ส ส่วนเกจด้านนอกใช้สำหรับวัดความดันที่จะออกไปใช้งาน แต่ก็ไม่ควรเกินค่าที่กำหนด เครื่องเชื่อมแบบสปอตอิเล็กทรอนิกส์ ใช้สำหรับการเข้ารูปชิ้นงานแบบบันไดใหม่ ที่นำไปประกบกันแล้วนำไปเชื่อมใหม่กับการเชื่อมจุด กรรไกรลม ใช้สำหรับตัดแผ่นโลหะ นอกจากนี้ยังมีชุดเครื่องมือทั่วไปอันได้แก่ไม้บรรทัด ปากกา ปากกาสี ตลับเมตร เป็นต้น
อ๋ออาจารย์ครับ
ครับ
ผมเข้าใจแล้วครับอาจารย์ครับมันมีมากมายหลายอย่างมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับผมเพราะว่าเครื่องมือเหล่านี้นะครับมันจะถูกต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะ
ครับ อืม
เริ่มที่จะไป ทำงานกันนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มทำงานนะครับผม
ครับ
ในการปะผุตัวถังรถยนต์เนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงเลยก็คือความปลอดภัยในการทำงานครับผม ครับ
อ๋อครับอาจารย์งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมครับอาจารย์ครับ
ครับผมความปลอดภัยเนี่ยนะครับในการทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันหลักๆนะครับ
อ๋อครับผม
สิ่งแรกที่ต้องคำนึงก็คือตัวเราเองนะครับ
อ๋อครับครับ
ส่วนที่สองก็คือที่ตัวรถนะครับตัวเราเองก็ต้องมีชุดป้องกันอันตรายก่อนนะครับ
อ๋อครับผม มีชุดป้องกันที่ตัวเราด้วย
ซึ่งก่อนที่ผมจะทำเนี่ยนะครับผมก็ต้องไป เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
อ๋อครับผมครับ
ส่วนที่สองเลยก็คือที่รถเนี่ยนะครับ
ครับผม
เราก็ต้องทำการถอดขั้วแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ
อื ม
และส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ ถ้าบริเวณนั้นอยู่ใกล้บริเวณถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องถอดออกก่อน นะครับหรือไม่ก็ต้องหาภาชนะหรือหาวัสดุอะไรที่จะมาป้องกัน
อืม
นะครับ
อ๋อครับครับงั้นเราไปดูกันเลยไหมครับ
ครับผมงั้น ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกัน
อ๋อได้ครับได้ครับอาจารย์ครับ